สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Centur-ion นะ อันนี้มือแรกครับ ไม่ได้มีตัวเปิดเป็นเรื่องเป็นราวนะ แต่ว่า hand trap ของช่วยเราครบมากๆนะ มีทั้งแม็กซี่ครับ อุระระ มีชีดาบด้วย แล้วก็มีเป็นเอเมดนะ ตรงนี้เรามีบอนไฟครับ บอนไฟมันดีมากๆกับ deck นี้นะ ตรงที่ตัวทูเดียครับ มันเป็นเผาไฟนะ ก็เดี๋ยว เพราะงั้นบอนไฟก็ถือว่าเป็น one card combo ของ deck เราเหมือนกัน ตรงนี้เดี๋ยวเราลุยเลย เมนหนึ่งครับ ใช้บอนไฟครับ search เป็นทูเดียขึ้นมานะ ก็เป็นเผาไฟครับอย่างที่บอก เสร็จปุ๊บเราก็เล่นไป one card combo ท่าของทูเดียได้เลย summon เลย ตรงนี้ครับ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะถ้าเกิดเราโดนแม็กซีใช่เราก็มีเป็นอุลาลาครับคอยช่วยไว้ หรือว่าถ้าเกิดโดนอย่างอื่นนอกจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ชีดาบช่วยได้ตลอดนะ เพราะงั้นแบบไม่ต้องห่วงเรื่องจะโดนครับ โอกาสที่เราจะเล่นไม่สำเร็จน้อยมากนะตอนนี้ ตรงนี้เราก็ลุยเลย ตัวเป็นอิมเปอร์นะ ก็ตามสูตรครับ เรามีชีดาบนะ ชีดาบก็ช่วยได้ทุกอย่างเลย ชีดาบครับ remove imper ไปเลย negate รีโซครับ ก็ negate Imperm ไป ทีแล้วก็ไปเรื่อยๆครับ สั่งถอยลงมานะ แล้วก็เอาเป็นพามิล่าแปะครับ แล้วก็เป็นพามิล่าดันตัวเองขึ้นไป พามิล่าครับ search field อ่ะทีนี้เรามีตัวทิ้งฟรีครับ เป็นเอเมดนะ เพราะเอเมดมันมีเทคที่ว่าสเปรย์จากหลุมได้อะไรอย่างนี้ พอก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย ตัก field ครับ effect field เลย ทิ้งมือหนึ่งใบครับ เอาเพื่อนมันมาแปะได้ แล้วก็ทิ้งเอเมดไปเลย แล้วก็เอาเป็นกากอยครับมาแปะข้างหลัง เอฟเฟกกากอยครับ ดันตัวเองขึ้นไป แล้วก็ synchro effect ครับจะ search ใช่ไหม search chain หนึ่งครับ แล้วก็กากอยครับ chain สองเก็บขึ้นมือ รีโซครับ ขึ้นมือเลย แล้วก็เฟกครับ search ก็เป็นฟาแรงนะ ตามสูตรครับ เราก็จะเป็นฟาแรงให้คอยช่วยไว้ แล้วก็ hand trap เบิ่มๆครับแม็กซี่อุลาลานะ ค่อนข้าง full เลย แล้วพอเขากระดุกกระดิกปุ๊บ เราก็ทำเป็นไอคอมิกเบเซอร์ได้ในเกรดซับอีกทีหนึ่งก็ค่อนข้างเก่งเลย ก็เซตเป็นฟาแรงครับ เสร็จปุ๊บก็ผ่านเลย เอฟเฟกครับ เอฟเฟกของคุณยนต์นะ จะเอาเพื่อนมามาแปะข้างหลังครับ ก็เป็นพามิล่าตาหน้าได้ดันขึ้นไปแล้วก็ synchro สิบสองดาวได้ด้วยผ่านเลยเทยฝ่ายครับ draw phase นะตอกย้ำความมั่นใจครับ มีแม็กซี่ก็โยนตัดไปเลยอ่ะตอนนี้เขาไม่มีของครับ ตรงนี้เป็นคาชาครับ ก็ถือว่าดีนะที่เราโยนแม็กซี่ไปตั้งแต่ตอนแรกครับ ตรงนี้พอยูนิคอร์นลงปุ๊บเราได้โจใบหนึ่งก่อนแน่ๆ พอเสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องรอให้เขาใช้เอฟเฟกอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาใช้เอฟเฟกจะ search ใช่แล้วเราใช้เอฟเฟกของพวกเนี้ยดันขึ้นไปครับ ไอยูนิคอร์นอ่ะมันจะได้ move extra deck หนึ่งใบครับ ซึ่งเรามี Crimson Dragon ครับแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดเขาตัด Crimson Dragon ออกปุ๊บเนี่ย Cosmic Bracer เราก็ไม่ได้ออกแล้ว เพราะงั้นเราใช้ฟาแรงครับรีมูฟทิ้งไปเลย เดี๋ยวตาหน้ามันกลับมาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อย่างน้อย extra deck เราจะได้ปลอดภัยนะ อ่ะพอเสร็จปุ๊บเราก็ดันพวกนี้ขึ้นไปครับทูเดียดันขึ้นไปเลย อย่าลืมปรับดาวด้วยนะแล้วก็พามิด้าครับดันตามขึ้นไป effect search เลย แล้วก็ field ครับ chain สองจะสั่ง synchro เอาเลยตัวแม็กซี่ครับอันนี้น่าประหลาดใจมากๆนะว่าทำไมเขาถึงกับมาโยนตอนนี้นะเพราะจริงถ้าเกิดเขาโยนตอนที่ทูเดียขึ้นเงี้ย เราเขาก็ได้จั่วอย่างเต็มที่ก็ใบหนึ่งแน่ๆใช่ใบสองใบอะไรเงี้ยแต่ว่าโยนตอนนี้ปุ๊บก็ได้แค่ใบเดียวไม่ใช่สีได้สองใบเหมือนเดิมนะแต่ว่า ด้วยความที่มือเราครบครับเรามีอุลาลานะเราก็ปาตรงนี้แหละเขาจะไม่จั่วของเพิ่ม อุลาเลย มือฟูกว่านะช่วยไม่ได้จริง รีโซครับ อันนี้เราก็ไปต่อครับไหลๆ synchro เป็น Crimson Dragon effect ครับก็จะไอ้นี่นะ เอฟเฟกของพาบิล่าเมื่อกี้ครับก็ search เป็นทูเดียขึ้นมา แล้วก็ Crimson Dragon ครับกด text ก็จะได้ search ไอเวทของมันขึ้นมาตรงนี้โดนเป็น Droplet ครับ Droplet ก็ค่อนข้างระบาดนะครับเพราะไอ้ตัวนี้พลังศูนย์ศูนย์ใช่ไหมแล้วพอสมมติว่าเขาลงมอนซื้อมือมาตัวนึงเนี้ยตีปุ๊บเนี่ยพอไอ้ตกหลุมปุ๊บเนี่ยเราก็จะเรียกเบเซอร์ไม่ได้แล้วเพราะว่าใส่มาแค่ตัวเดียวนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับแต่ว่ายังดีนะถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นเบเซอร์อย่างเงี้ยเราเล่นเป็นพวกเลกาเทียแล้วก็ไล่ตีธรรมดามันก็ยังเก่งใช้ได้อยู่นะ พอเป็นนี้ด้วยอะไรเนี่ย Snake Eye นะเป็นเป็นคาชากับ Snake Eye นะ รีโซครับ ก็รู้นะครับว่าคนนี้คือใครถ้าเกิดคนนี้เป็นแบบตัวสู้ก็อาจจะลำบากนิดนึง ดับเลยครับใบหมดเลย อ่าแล้วก็ยอมนะแปลว่ามือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับผมก็อาจจะไม่ผิดที่ฝั่งข้ามมือไม่ดีนะผิดที่เราเนี่ยมือดีกว่านะตานี้มืออย่างฟูเลยก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดูที่ฝั่งข้ามนะว่าเขาจัดมาประมาณไหน อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้นะครับก็เป็น Snake Eye คาชาแบบคลาสสิกเลยนะเดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะล็อกเบอร์ครับ เจสซิงคอนฮูดิคาระ แอสโอ๊กเบิร์ดพอผ้าสองใบแม็กซีสามครับอูราล่าสามใส่พวกนี้ไม่อย่างตัวครับแปลว่ามีชี้ดาบนะ เฟนเลียครับยูนิคอน แม่มดสองครับเฟมเบิร์กสองนิบิลุวันฟอวัน พัดเก่าอันนี้เป็นเวทดันบอลไฟสองครับเวทสเปรย์สองฟิลแล้วก็เป็นคาชาเบิร์ด ชีนิ้วชี้ดาบครับแล้วก็ดอบเลตนะ เวทเสิร์ฟแม่มดครับแล้วก็ ไอดามาติกนี่ไม่เห็นคนเล่นนานมากนะก็อาจจะมีคนอยากจะเล่นอยู่หรอกเพราะว่าก็อาจจะเก่งประมาณนึงแหละแล้วก็มีเปอร์สองใบครับเอ็กตาเด็กก็จะมีพวกตัว synchro นะเพราะว่ามัน เขาเล่นไปพวกเจ็ตใช่ไหมเจ็ตก็ใส่ฟอร์มูล่าครับแล้วก็ขึ้นสิบได้ง่ายๆเลย ที่เหลือเป็นพวกตัวลิงครับลิงก์นู่นนี่นั่นตามสูตรนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ไอ้ Snake Eye คาชานะก็ตอนนี้มือดีกว่านะช่วยไม่ได้จริง ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตายสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตานี้ก็เริ่มหลังนะ มือแรก พอได้อยู่นะ แต่ว่ากากอยขึ้นมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มีโลด้วย โลก็เดี๋ยวทิ้งกากอยเอาก็ได้มั้ง แล้วก็มีเป็นอุราระกับชีนิวครับ แล้วก็ one card combo ครับ เป็นโอ๊ตนะ ตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ฝั่งข้ามเราเป็น Firewall Defenser ครับ ก็น่าจะเป็นพวก deck ที่เป็นไซเบอร์เป็นอังคอมั้ง แล้วก็เป็น backup ครับ backup เดี๋ยวอะไร ถ้าเกิด control มอนไซเบอร์สั่ง special ได้ ก็มีสองตัวนะ ลิงก์เลยเป็นสเปซเมทครับ ไอหมอนี่จะชุบไซเบอร์ได้ใช่ไหมแล้วเขาจะลิงก์ต่อครับ เอฟเฟกของ Firewall Defenser ครับ ถ้าการไม่ตกหลุมโดยการเป็นวัตถุดิบมอนลิงก์สามารถสั่ง special มอน Firewall หนึ่งตัวครับ อันเนี้ยคุณคุณว่าเขาจะ special เป็น Firewall อีกตัวนึงใช่ไหม น่าจะลำบากตรงนี้ก็มีอุลาราครับ แล้วก็ปาไปเลยแล้วกันเผื่อบอกเขาจะลิงก์ลงประมาณหนึ่งนะ อุลาครับโยนเลย ปีโซครับ ก็ไม่ได้ special นะ โอ้มีพัดด้วย อันนี้สวยมากๆนะ เขาเลยที่จะดูมือครับ ดูมือเนี่ยคือแบบแย่มากๆนะ เพราะว่าเขาจะรู้มือเราด้วยใช่ไหมแล้วมือเราก็เหลือน้อยลงด้วย ยังดีครับที่มือเราอ่ะมันมีสองทางนะ ถ้าเราไม่เล่นพวกไอเซนจูเรียครับ เราก็ยังพอมีโลงที่พอไปต่อของเราได้บ้างครับ ตอนนี้เขาเลือกที่จะยัดเป็นโอ๊ตเข้า deck ไปนะ เพราะงั้นเราก็จะไม่ได้เล่นฝั่ง Centur-ion ละ นอกจากจะจั่วเป็นตัวเปิดขึ้นมานะ เอฟเฟกต์สเปซเมครับ ก็ชุบหนึ่งตัว ชุบเป็นไอดีเพนเซอร์นี่มา ลิงก์ต่อครับเป็นลิงก์ดีโคครับ อันนี้สรุปบอร์ดก็ใหญ่ๆเหมือนเดิมนะ เพราะไอ้คนที่บอกว่าถ้าเกิดมาตกหลุมโดยการเป็นวัตถุดิบลิงก์ของมอน ต่อพลังสองภาษาหรือมากกว่า มันจะชุบมาได้ครับ พอชุบปุ๊บเขาก็เล่นต่อได้ยาวๆนะ น่าจะไปถึงลิงก์ห้าแหละตรงนี้ เป็นทานโค้ดครับ เอฟเฟกต์ไอ้นี่เลยเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดตกหลุมโดยการเป็นวัตถุดิบลิงก์ชาก็สเปรย์ขึ้นมา แล้วก็ทานโค้ดครับ จะชุบมอน ไซเบอร์ที่มอนลิงก์ได้ครับ เป็นสเปซเมด อ่ะตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ ได้ถึงลิงก์หกเลยนะ ลิงก์ห้าครับเป็นดาร์คฟูอิดนะ ไอ้นี่ก็เป็นตัวที่ว่าจบบอร์ดที่ค่อนข้างดี เพราะว่ามันโม่ไอตัวในเกตเวทกับดักได้ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้บอกว่า ถ้าเกิดฝั่งข้ามครับก็คือเราใช่ไหมสั่งใช้เวทหรือกับดักครับ หรือเอฟเฟกต์มอน ในขาที่ฝั่งเขาอ่ะ control มอนลิงก์ ที่เป็นไซเบอร์ครับลิงก์สี่หรือมากกว่ารีมูฟมันแล้วก็ negate ได้นะ แต่ไม่ทำลายครับ แต่ว่าแค่ negate ก็ลำบากแล้วเพราะว่า ด้วยความที่เขารู้ใช่ไหมว่าเราอ่ะถือโลไว้บนมืออะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งก็จะเปลืองของนิดหน่อยนะ เสร็จปุ๊บเขาก็ผ่านเลยครับ จั่วดีกว่า โห เมื่อกี้ก็ใช้อุลาลานะที่พีนาศขนาดนี้เขาโดนอุลาลานะ แต่ว่า ช่วยไม่ได้นะ ใครจะรู้เขาจะมีพัดครับ ตรงนี้ เราก็ต้องเอาตัวรอดด้วยการ์ดสามใบครับ เพราะอย่างที่บอกครับ โอ๊ตมันโดนยัดไปแล้วใช่ป่ะ เพราะงั้น Centur-ion นะไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้ เราไปทางลงแล้วกัน ตัวนี้ครับ ไอ้นี่มัน negate เวทกับดักได้ใช่ไหมเราใช้ negate ไอ้รีมูฟทิ้งไปก่อนเลย ลงเราจะได้แปะง่ายๆนะ resolve ครับ อาทีนี้เราก็เอาตัวขัดล่าไปแล้ว เราก็ run ต่อครับเป็นลงเลย เอฟเฟกต์ลงครับทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งกากอยนี่แหละไม่ได้เล่นละ โม่เป็นไอตัวทิ้งเสร็จลงครับ ชุบเข้าไปเลย ตรงนี้อุลาราครับยังต้องเก็บไว้ใช้นะและตรงนี้ครับเราได้เล่นตัวใหม่ละไอ้นี่ครับไทฟอนครับลงเสร็จปุ๊บ monster ที่พลังสามพันหรือมากกว่าครับใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ไทฟอนครับถอดดีดแล้วมือเขาเหลือน้อยด้วย deck เขาแบบเป็น deck ลำใช่ไหมน่าจะพอสู้ได้ประมาณหนึ่ง โคตรเท่ เป็นไทฟอนครับเอฟเฟกต์เลย ถอดหนึ่งไส้ดีดมอนหนึ่งตัวกับ extra deck ไปเลย โหเรียบร้อยอิมเปอร์นะ ก็ น่าจะลำบากประมาณหนึ่งแล้ว แล้วด้วยเทคของมันครับมาบอกถ้าเกิดมันลงมาเงี้ย ทั้ง turn เนี่ยครับเราจะลงมอนไม่ได้ละก็คือตัวเดียวนี่แหละตอนหน้าก็โดนตีอัดเข้ามานะแย่ชะมัดเปิดตัวไม่ค่อยเท่เลย อุตส่าห์มีโอกาสได้เล่นนะ พาเลย แล้วก็เอฟเฟกครับเขาก็โม่นะตรงนี้เขาโม่เป็นดอทสเคปเปอร์ครับมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเราครับเพราะงั้นอุลาระเราถือไว้ดีกว่านะเพราะว่าดอทสเคปเปอร์ขึ้นมามันก็ไม่น่าจะทำให้เราแพ้ได้ เพราะงั้นอุลาระเอาไว้ในเกมใบอื่นน่าจะดีกว่าดอทสเคปเปอร์ครับถ้าการไม่ตกหลุมก็สเปมขึ้นมาได้ ไม่หนึ่งครับ อันนี้นะ Small World ครับถ้าเกิดเมื่อกี้เราบ้าจี้ไปโยนแบบไม่ให้เขาโม่อย่างเงี้ยทีเนี้ยซวยของจริงนะตรงนี้ โชคดีครับที่เราเก็บอุลาระไว้นะเราก็ปาขัดตรงนี้แหละ resolve เลย อันที่เขาลงเป็นซิกมาครับก็เป็นพวก ไอไซเบิร์ผสมกับแมทเมกนะก็แบบเป็นท่ามาตรฐานเขาแหละพวก Firewall อะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาลิงครับ นี่เป็นโคทอกเกอร์ อ่ะถ้าเป็นคู่นี้ครับสบายแล้วเพราะไงตีมาเราไม่แพ้แน่ๆ และไอ้ตัวนี้ครับมันโม่แล้วเพิ่มพลังไม่ได้ครับเพราะว่าไทฟอนยืนอยู่นะไทฟอนยืนอยู่มอนพลัง สามพัน หรือมากกว่าห้ามใช้เอฟเฟกก็คือเขาจะโม่เพิ่มพลังไม่ได้นั่นแหละ ก็รับเลยนะ ตัวนี้เหมือนจะมีปัญหานะแต่จริงๆไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามือเขาหมดแล้วของเขาหมดแล้วเราจั่วอะไรมาก็ได้ครับเราก็ใช้เฟกโลใช่ทิ้งแล้วก็โม่ใครอ่ะโม่ลิงแล้วก็ชุบขึ้นมาสองตัวครับแล้วก็ตีคืนได้สบายๆนะ เพราะว่าไอ้คนเนี้ยครับ มันบอกว่า negate effect monster ทุกใบครับที่ active ในช่วง Battle Phase นะแต่ว่าเวลาเราจะสู้ครับเดี๋ยวมอนโทรัสตีปุ๊บใช่เราใช้เอฟเฟกของลงครับส่งมาลงหลุมไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เอฟเฟกของมอนเนี่ยเพราะงั้น active ได้ตามปกติ เข้า turn เลยจั่วดีกว่า จั่วเป็น Wake Up นะ Wake Up ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดฝั่ง Centur-ion นะ Centur-ion ไม่ได้เล่นตอนนี้ ลุกขึ้นมาก่อนครับเพื่อความมั่นใจ แล้วก็เฟกลงทิ้งไปเลย โมลิงครับแล้วก็ชุบลิงขึ้นมา แล้วก็เฟก Wake Up ครับ ถ้ามันอยู่หลุมรีมูฟมันโม่ Centur-ion ได้ใบหนึ่งแล้วก็โม่ไปก่อนนะเผื่อเขาใช้อะไรบางอย่างครับ แล้วตัวทิ้ง search ลงถูกทำลายเงี้ยลิงไม่ได้เก็บสองใบขึ้นมือเผื่อตาหน้าจะได้เล่น โม่ไปทูเดียครับตีเลย ตัวนี้ก็ตีครับ แล้วก็เอฟเฟกนะ จะได้โม่หนึ่งใบครับ แล้วก็พลังเพิ่มอีกสองพันห้า โม่เป็น multiply ด้วย ไอ้นี่ว่าถ้าเกิดมันตกหลุมมามันจะชี้มอนไซเบอร์ตัวหนึ่งมั้ง แล้วก็พลังเบิ้ลสองเท่า เป็นสองหมื่นหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราไม่มีโลงคือแพ้แน่ๆตีไปปุ๊บหัวแตกเองอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เราใช้เอฟเฟกของโลงครับ ส่งมอนที่สู้ด้วยครับลงหลุมเลย ตัวนี้ negate ไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เอฟเฟกมอน ลงหลุมไปเลย ไอ้แล้วก็ตีครับ ทีนี้เราก็สบายแล้ว ฝั่งข้ามมือหมดครับ จั่วมาแค่ใบเดียว แล้วด้วยความที่มันเป็น deck ไซเบอร์ครับ ยังไงเขาต้อง run ด้วยเอฟเฟกมอนแน่ๆอยู่แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเรา เอ็กซี่ครับ ขึ้นเป็นโฟตอนหลอดเลย คนนี้ negate เอฟเฟกมอนได้สองทีครับ คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะในสภาพที่ deck เรามันไม่มีมือแล้วอะไรเงี้ย ไม่หนึ่งครับ อ่ะผ่านเลยนะเล่นไม่ได้ครับ ตัวนี้เราก็จั่วใครก็ได้ครับ จั่วขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทิ้งใช่โม่ตัว search ลงแล้วก็ชุบมาช่วยกันตีอะไรอย่างงี้แป๊บเดียวก็จบ โหจั่วอิมเปอร์นะ อิมเปอร์นี่ไร้สาระสุดๆ ให้ผลเท่ากับคนนี้นะ เพราะงั้นเราก็ใช้โลครับ ทิ้งอิมเปอร์ไปเลย หาคนมาช่วยตีดีกว่า ทิ้ง search ลงครับ อ่าเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะ ก็น่าเสียดายครับ ไทฟอนนี่ไม่ได้โชว์ช็อตเท่ๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck เมื่อตะกี้ครับก็เป็นพวก deck ไซเบอร์นะโอ้มีนี่ด้วย อี บี ครับ น่าเกลียดสุดๆ ก็เป็นพวกไซเบอร์ตามที่เขาเล่นๆกันละมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะไม่ค่อยได้เล่น deck พวกนี้ เม deck ครับ ใบแรกเป็นเวเลอร์นะดอทเทเปอร์ไมโครโคเดอร์แม็กซี่สามครับ อี บี นะ เหมียวไม อุลาระสองครับ แบ็กอัพเซคันดารีอันนี้เป็นโค้ดเจเนเรเตอร์ Lady Debug ครับ อันนี้ตัวนี้ที่ว่าไอตัวนี้มันจะสเปรย์ออกมาใช่ แล้วเขาก็จะลิงก์ต่อได้อะไรเงี้ย Firewall Guardian Sigma ครับ Addition นี่ก็บวกพลังพันหนึ่งจ้ะ กับ Multiply นี้คูณสองไปเมื่อตะกี้ Diameter ครับ Circular Defensor แล้วก็ Parallel Exceed ไอ้เหลือสองนะ เก่งมากๆตัวนี้ อันนี้ก็เป็น Ignister Nibiru ครับ Silent Mining สองใบ พัดเก่าอ่ะ โอ้โห ใบเดียวนะ Small World ครับ ไอ้นี่ก็ใบเดียวนะ เขาก็จั่วขึ้นมาเรื่อยๆนะ สุดยอดไปเลย แล้วก็เป็น ฟิลซาลามันเกต ไอ้นี่มาอย่างไงนะ ไม่แน่ใจนะว่าจะมาเล่นอะไร แล้วก็เป็นไซเน็ตโคเด็กครับ ไอ้นี่เหมือนจะเป็นเวทเซอร์ของพวกไอ้นี่ป่ะ โคท็อกเกอร์อะไรพวกเนี้ย ทีที่สองครับ ชี้ดาบ แล้วก็ไปอิมเปอร์สามใบ อันนี้เป็นเวทที่ว่าสั่งชุบแล้วก็เอ็กซีของพวกแมทเมกนะ แล้วก็กระดาษเคาน์เตอร์ครับ อันนี้ก็เก่งนะ กระดาษเคาน์เตอร์ของพวก ไอโคท็อกเกอร์ เอ็กตาก็เป็นพวกโคท็อกเกอร์ครับ กับไอพวกแมทเมกนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเขาก็น่าใส่กันเหมือนเหมือนกันหมดละมั้ง เพราะว่ามันค่อนข้าง fix นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Firewall นะ เพราะว่าเป็นเขาน่าเล่นตัวนี้แหละเป็นหลัก ถ้าเกิดเมื่อกี้เราไม่ได้ขัดอาจจะโดนก็ได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ